สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ รายการหมอวินโชว์ครับ วันนี้เราตื่นแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะดี ฝนตกพรำๆครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ นั่งอยู่ในสวนหน้าบ้านสบายๆ ดื่มกาแฟ หนึ่งแก้วนะครับ ตั้งบรรยากาศหน่อยนึง ในซอยก็เหมือนเดิมครับ เงียบๆเหงาๆ ไม่มีใคร แล้วก็พาน้องชอปเปอร์ ไปวิ่งเล่นมานะครับ แต่จะให้ดูน้องชอปเปอร์กับเจนนี่ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว หาปุ่มไม่เจอ นี่คือเจนนี่นะครับ แล้วก็นี่ชอปเปอร์ กัดกัดกันแล้วครับ กัดกันแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแต่เช้าเลยครับ ชอปเปอร์ เจนนี่ อ๋อ เจนนี่กัดน้องเหรอลูก เจนนี่กัดน้อง อยู่ด้วยกันสองตัวก็อิจฉากันเองอย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก เนี่ย อิจฉากันเอง ชอปเปอร์ อิจฉาพี่เขาเหรอลูก เนี่ย เนี่ย มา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 ไปแล้วไปแล้ว ไปไปกัดกันเลยกัดกันเลย กัดกันเลย โอ้ ชอปเปอร์อยากมามาก ชอปเปอร์ด้วย อิจฉากัน ก็แค่นี้ละ ไปวิ่งกลับมาก็มานั่งเล่นหน้าบ้าน แล้วก็ดูหมาทะเลาะกัน สักพักหนึ่งก็หยุด ต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันนอน คนนี้ก็อยากเข้ามาหา คนนั้นก็อยากเข้ามาหา ประจำครับ ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้เราชงกาแฟ เป็นเนสกาแฟครับ เนสกาแฟ three in one แต่ว่าพิเศษหน่อยคือ เติมนมสดลงไปแล้วก็โรยด้วยผง ซินนามอนนะครับ ก็จะเป็นคาปูชิโน่ ร้อน เนสกาแฟ three in one ครับ สวัสดียามเช้าทุกคนครับ รส <coughs> รสชาติก็จะ หอมๆ เหมือนเนสกาแฟทั่วไป แต่ว่า จะมีกลิ่นของนมสดแล้วก็ซินนามอนเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะดีมากเลยครับ เลยมานั่งเล่นหน้าบ้าน ส่วนหน้าบ้านก็มี อันนี้เป็นต้นหวายนาดอกแดงนะครับ ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้ปลูกเต็ม ทั้งในบ้านนอกบ้าน เยอะมากเลยครับ แล้วก็มี ศาลพระพิฆเนศครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ตื่นเช้ามาทักทายกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีของมาขายนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก